มาเบิ่งครับ หลังจากเบิ่งคนเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเบิ่งรถเกี่ยวครับ เนี่ย อันนี้เริ่มมืดแล้วครับพี่น้อง ตะเว็นตกดิน ข้าวเหลืองงามครับ เนี่ยฮะ มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ ทุ่งรวงทอง โอ้ นกครับพี่น้อง เนี่ยฮะ อ่ะ เบิ่งครับ ว่ารถเกี่ยวข้าวนี่จะเร็วกว่าคนหลายปานใดนะครับ มาเบิ่งครับ เนี่ยฮะ รวดเร็วทันใจ ตามยุคตามสมัย เนี่ยฮะ อันนี้เป็นรถรุ่นน้อยนะครับ เป็นรถรุ่นเล็ก มินิ ปีหนึ่งเกี่ยวเทื่อหนึ่งครับ เดือนพฤศจิกา รถเกี่ยวข้าวปี เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ มีเวลาทำเงินอยู่แค่ปีละเทื่อครับ ก็คือเดือนนี้เดือนเดียวครับ เดือนธันวาก็เบิดแล้วครับพี่น้อง เนี่ย รถไถก็คือดันคันแทครับ ดันคันนา เพื่อต่อไปอีกคันหนึ่งนะฮะ นี่แหละครับพี่น้อง ตามยุคตามสมัย ใช้รถเกี่ยว รวดเร็วทันใจ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเกี่ยวข้าว มื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกา 2563 นี่ฮะ คนก็ยืนเบิ่งอย่างเดียวครับพี่น้อง รถอย่างเดียว ไปแล้วครับ ครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมง มีปัญหาเรื่องรถติดครับพี่น้อง รถติดหล่ม ดันมาที่นี่ เกี่ยวข้าวยามค่ำคืน มาเบิ่งครับ เขาจะแก้ปัญหากันแบบใด ปัญหารถอุ้ม รถเกี่ยวข้าวคือติดหล่มครับพี่น้อง วิธีแก้ปัญหาครับ คือการลากรถขึ้น ลากรถขึ้นฝั่งครับพี่น้อง เนี่ย ต้องลากรถขึ้นครับ เพราะว่า นี่ครับ อาชีพรถเกี่ยวข้าว แผนกเกี่ยวอยู่พุ้นครับ เกี่ยวยามค่ำคืน เขาต้องลากรถขึ้นครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ไป ลุย อึบ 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 โอ้โห รถไถลากพี่น้อง เอา ขึ้นนี่ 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 เออ โอเค โอเคครับ เนี่ยแหละอาชีพรถเกี่ยวข้าว โอเคครับ แค่นี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ต้องคือชีวิตเลยล่ะ
ขึ้นตอนเดียว
ตอนนี้ทั้งคนน่ะ
ห้ามกินผู้ละ
โอ้ย ว่ามันสมผักคือ
ตามอายุเด้อ ห้ามกิน
เอาไปใส่เข้าไปรถมัน
เอานี่แหละ หน่วยแล้วเด้
ส่วน
เอาก่อนเลย เออ หลายหน่วยบ่ได้
มะนาว
ที่ลาว
ที่ลาว
ที่ลาวนี่สีฝรั่ง
นี่เข้าไปข้างใน
อันนี้ไก่เอื้อนยังอบไก่บ่
อบไก่
ข้าว ของข้าว ไปทางใน
จำบักทวนบ่ได้ง่าย
หามึงต้องนอนอยู่ทงพี่เด้อ ต้องนอนอยู่ทงพี่เด้อ
นอนนี่เลย
เตรียมปิกนิกมาให้แล้ว เตรียมปิกนิกมาให้ลูกมีคนแล้ว ผมหมุนหมอนออกมาแล้วมื้อเช้าซาเล้งนึงแล้ว
วันที่31จะกินเมียบ้าน
ว่าตะวันแดงว่าซั่นเตรียมมาให้เลย
มีเครื่องแดง
น้ำใสใจจริง
นวดกระแดกกระเสียบตำบักทั่ว
มาแล้ว ให้หลายเลยเข้ม
แม่มา
ห้ามตักตามไปอีกแน่ห้ามมาถึง ปุ้ยปุ้ยตักตามไปอีกคนนี่เออ
พักฟังกันนอนฟังเสียงบ่ได้แล้วง่ายเด้อมึง
กามารถไปเทศเขาจะ
สอดแจ้งก็สอดแจ้งแล้ว
ตัวมันก็นอน
เป็นแต่ย่อจากมันเป็นแต่
อะไรบ้าง
มามาขึ้นมาสิ
เที่ยวอยู่
มาเลย
มาแล้ว
ข้างไหน นะครับ
อาจารย์มาคุยอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
สมบัติเสียนสวยนึงนะ
เจ็ด เสียบ
ใส่เนี่ยสมบัติเสียน
ส้มผักเสี้ยน
ยืดมันเยอะมันสิสักนะยืดมา
เพียงว่าพี่เพียงว่าพี่ห้ามเขา มาทราบเพียงว่าพี่
เก่งเก่ง
เสียบ
เอายังพ่อครับพ่อส่ง
เนี่ยกูเลยยับดูเลย
เชียงในมัน
โอ้ย
นี่จงไว้ให้ยังใบกล้วย
หาแล้วหมองเข้ม
มันอยู่อะค่ะ มันก็พอ
ยืดไข่ตัว
อ้อมหนูที่ผมสิ
โอ้หนูตัวนึงบ่
พี่มันบ่ได้กินอ้อมหนูมันกินอ้อมหนูเด้
ตักมาบาด
เยี่ยมแล้วบ่
อันเดี๋ยวใส่ผ้าเขาน่ะ
เออใส่พระเขาเลยก็ได้เออ